ใส่ในถังนี่วะเดี๋ยวกู ต้มปลาดุกอ๋อ อืมคือเต้นดีครับแต่
เดี๋ยว <laughs> ยำอะไรใส่มะม่วงนั่นน่ะ
โอ้ย ซิม อืม อืม
มีปะ
อืม อ้าวราดหน้าราดหน้า
เอ้านี่อย่าพาไป วางไปก่อนดิวางไปก่อนดิ
เอา
เออ เอาต่อไปต่อต่อต่อ
โอ้อาจารย์ไก่ซึกมาไม่แดกดะ อาจารย์ไก่แดกดะ เราสิก้อยหอยแล้วเนี่ยเอ้ยฝีมือเรา อาจารย์ไก่ก้อยหอย
หอยไปก่อนครับให้ ให้เย็นค่อยปลา
อาจารย์ไก่แดกดานี่จัดเลยมาเนี่ยโอ้ยซอยอย่างน้อนี่ลูกเพ่ซอยซ่าว
ก้อยตะไคร้ครับ
โล่งนะโล่งนะ โล่งนะ
เอ้ยวันนี้จารย์ไก่สิพากินกับแก้มนะ
นี่แค่ เอาแล้วไงเอาแล้วไงนี่
ซอยซ่าเขาซอยแน่เนี่ยพ่ออาจารย์
ใช่
ใช่
โอ้โหชิ้นใหญ่เหลือเกิน
<laughs>
ปลาต้องชิ้นเล็ก
โอ้ยสิยำได้บ่อาจารย์
ๆได้แล้วเนาะ
เสพไก่ ก้อย สามโคก เบิ่งเด้อลูกพี่เบิ่งเด้ออย่าใส่หลายเด้อมันเข้มเด้อ
เอาพริกป่นไปไหนมาเมื่อกี้
นั่นนั่นนั่น นี่ อาจารย์ไก่เฮ็ดแล้วอาจารย์ไก่ลูกศิษย์อาจารย์ไข่มาลีหัวหน้า
อันนี้ใส่กุ้งไหมเนี่ย
ใช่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 
ใส่เด็กก็ต้องใส่กุ้งเลย
น้อย
ใส่ไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ ก็มีใส่ตะไคร้นะ
อ๋อ
ว้าวว้าวว้าวจัดไป
ครับ
อาจารย์เอาให้แซ่บเด้ออาจารย์เด้อ
เป็ดป่ะครับ
พอพอพอเดี๋ยว
นี่ครับ
เอาแบ่งแบ่งเพื่อกุ้งน้ำ
ครึ่งหนึ่งนะมันก็พอกุ้งเออพอ
พอพอพอ
นั่นก็
เดี๋ยวค่อยใส่
โอ้ เบ้ยน่ากินน่ากินครับเอ้ยเสพเสพ เสพไก่ครับ นี่ ลีลาเซฟครับลีลาเซฟ เอ้ย อย่า
เอาว่าเซฟเอาว่าเซฟบ่ใส่นี่ได้
เออ เซฟ ลืมยังวะเนี่ย ข้าวคั่วข้าวคั่วข้าวคั่วโอ้ย
นี่
เอ้ยเกือบไปแล้ว <laughs> เกือบไปแล้ว
จะเป็นยำซะแล้ว
อืมก็จะคักอยู่ดอกว่า
อุ้ย
วู้น้ำลายไหล
เฮีย
โอ้ยน้ำลายมันไหลเอ้ย
โอ้ ย อ่ะซิมซิม
เบิ้ง
ไอ้ฉันแบงฉันแบง
อ่าเอาซอนหน่อยซิมกัน
เอามือยิบเลย
อือหือ
อื มนัว
เป็นไงอาจารย์ อ่าลูกพี่ลูกพี่อ่าลูกพี่ซิมลูกพี่ซิม ต้องให้ลูกพี่ใหญ่เฮาผ่านพิสูจน์กัน
ต้องผ่านโปรโมเตอร์ก่อนนะ
เออโปรโมเตอร์ใหญ่เฮาบ่ได้บ่ได้ พวกพวกคนลูกทุ่งต้อง ตรวจสอบกัน
ไม่ค่อยเค็มเนาะ
ไปไหนลูกพี่ใหญ่ ขาดยังสีแจง
เค็มหน่อยไหม
ขายคนชิม
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเค็มหน่อย
ขายคนชิมขายคนชิม
ใส่ปลาแดกตวงครับอุ้ย
เรียบร้อย
สิ่งที่ขาด
จบ
สิ่งขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกตวง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บมันนี่มา เป็นเม็ดเม็ดเม็ดในมันต้นนะ
ลำแต่
เอาเก็บลูกโดดคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องมันต้องแซ่บ นี่ใส่ลูกโดดจะๆเลย สดสดครับสดสดพริกจากต้นเฮาสดสด อ้าวราดหน้าราดหน้า
เอ้านี่อย่าเผา วางไปก่อนดิวางไปก่อนดิ
เอา
เออ เอาต่อไปต่อต่อต่อ
นี่กุ้งโคโยตี้ครับ
อันนี้เอามาแบบ
เออ
มันลายแห้งมันโอ้ป้าน่ะอยากเอาอีกเอา
<laughs>
ป่านนี้ยังบอกเอาอีกเอาอีกเอาอีก
นู่นน้ำฝุ่น
นี่ยกไปทีเดียวก็
โอ้ยป้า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 จานจานจาน
เติมเลยเติมเลย
ย่านน้ำเนี่ยเนี่ยย่านน้ำเนี่ยเนี่ย
เผ็ดเค็ม
เว้ยโอ้เป็นแล้วครับพี่น้อง
เอา
เอา
โอ
ไปหมดเลย้นะเอ้ยยัง
ใส่ลงไปเลยบนเลย
ไปเลย
อีกหน่อยนึงนะ
โอ
ลูกโดดไปได้ลูกโดดไปหนึ่งยัง
้
หายแล้ว
แบ่งไปใส่เออ
เอ้าน้อง
จานไก่สองเมนูแล้วครับวันนี้
อย่าเพิ่งใส่คนไปเลย
คนก่อน เอออีกแล้ว
เอ้ย
ผมอีกแล้ว
โอ้ ขาด
ทุกรอบเลย ฟ้า
อืม
กุ้งโคโยตี้ครับ
เบิดแล้วครับพี่น้อง
เบิดแล้วครับ
เป็นออกเบิด
โอ้
เอาหมดเลยอ่ะ
หมดเลยหมดเลย
หมดเลย
หมดแล้ว
เอาไว้ตากกุ้งนี่
ยองเข้าไปครับ
เนาะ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 เขาเอิ้นเนาะเนาะ
อ่ะซิมเบิ้ง
อ้าวซิมลูกพี่ซิมซิมเอา พันพ่อครัวลูกทุ่งก่อนอ่ะซิม
หมอแบตเตอรี่รีบชาร์จกันแล้ว
ขาดเค็มแน่ คือขาดเปรี้ยว
ม่วงแล้วสิขาดนี่
ขาดปลาร้าเหรอ
ขาดแก้ว
ขาดแก้วขาดแก้ว บ่เผ็ดบ่เผ็ด
เบิดเลย
โคเลโคเลโคเลเลยเออโอ้ยทิมก็พร้อมเอาก็พร้อมเอา
สดๆเลยครับพี่น้อง
สดสด ดิ้นเดียวๆอยู่เนี่ย เอาตักตักตักครับตัก กุ้งโคโยตี้อุ้ย น้ำลายไหลแล้วโอ้ยเต้นดองแดงดองแดงอยู่เอ้า <laughs> อุ้ย
น้ำไม่มี
มันไม่เป็นมันไม่เป็นมะนาวไงมันก็เลยนะ โอ้ยเนี่ยอาจารย์ไก่เฮ็ดแล้ววันนี้ อาจารย์ไก่ก้อยกุ้ง
ไม่กล้ากิน
โอ้ จับ โอ้ยโดดลงทั้งรางก็ไม่พูโอ้ย เต้นลงทั้งรางแล้วกุ้งอ่ะ กุ้งเต้นนี้แหละคุณอ่ะ
อุ้ยมันมีแมงอะไรวะเนี่ย ไม่ล้างอ่ะ
เพี้ย
เพี้ยแล้วเมนูเสริมแซ่บ ก้อยหอย กุ้งเต้นเต้นดองแดงดองแดงโอ้ยเต้นออกแล้วซิมกันเนี่ย
มีกระติกไหม
ใส่ในถังนี่วะเดี๋ยวกุ้ง ต้มปลาดุกอ๋อ อืมคือเต้นดีครับแต่
ยำ ยำอะไรใส่มะม่วงนั่นน่ะ
โอ้ยซิม อืม อืม
มีปะ
อืม
ทำเดียวยัด
โอ้ย
อันนี้ออกดิ เอาเขียงออกแล้วอันนี้วางให้เป็น
เอาชี้นี่เนาะ
เออเอาเขียงไป
เอานี่แหละ
ได้พวกกัวห้างซิมแล้วเป็นไงฝีฝีมืออาจารย์ไก่
ตก
ตก ตกเลยตกถึงท้อง
มัน มันมันบ่มีผักนาวเนาะ
ได้ผู้สาวห้างแซ่บปะ
แซ่บจ้ะ
เห็ดนะ
เอา
อืม
ทำ ซิมครับสู้แซ่บหลายครับพี่น้อง
ใส่ไว้อะไรไว้หนาพี่
ต้มปลาดุก
เบ็ดไหมเหรอ
ฮะ
ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพิ่งมาเขาลุยกันแล้ว
ใส่เบ็ดใส่อะไรใส่เบ็ดใส่เบ็ดขวดเบ็ดปัก
ตัวนี้จะจะตำนะ
ออก คุกคุกใหม่ นั่นเอง มาเอาหม้อมา
นี่สสตำสไตล์ไหนสไตล์เหนียวะเนี่ย
ทำในใต้เหนือ
เหนีย อันนี้มันแซ่บโพดบ่
กินไม่ได้ กินไม่ได้ มีเส้น
เดี๋ยวเอากุ้งใส่หน่อยนึงแล้วก็ คั่วคั่วใหม่
มึงใส่นี้หน่อย
เออ
แพ้กุ้งทะเล
กุ้งทะเลก็แพ้
แพ้หมดเลย
แสดงว่าโดนยำมา
ทางเหนือทำจังไหน
ที่นี่แถวนี้ไม่มีเด็กพาไปอีก ขนมไม่มีเลย
โอ้ยมันไม่ได้มีมะแขวนนี่หว่า
อืม
ไม่ได้เอามานี่หว่า
อะไรพี่
ลืมมะแขวน
มันหอมอร่อยอ่ะ
ลืมมะแขวน
แล้วตรงไหนมันลึกสุดอะพี่
อืม
ตรงไหนมันลึก
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ย
ในร่องนะ
อะไรนะเพี้ย
แขวนจนได้
อันนี้กุ้งเต้นแบบเหนียว
ไม่เหนือคนอีสานนะ เติมน้ำปลาไปอีกนิดนึงแค่นั้นเอง
ดับข้าวดับข้าว ข้าวเดียวเวิร์ด
แต่ทางนี้เขา เน้นเผ็ด
กินไม่ได้
อีสานถ้าไม่เผ็ดไม่ผ่าน
แซ่บคักครับพี่น้องแซ่บคัก
บ้านผมลงนี้นะ ลงนี้คันนี้คันต่อต่อเรียงเลยไม่ได้ลงทาง
เดี๋ยวลูกพี่เขาจะลงเจ็ดคัน นะอาจารย์ไก่สู้กับเขาว่าสู้เนาะสู้โอเค เดี๋ยวเย็นๆนะนับกัน
ไม่โปรโมทน้องชายผมห้าง
โปรโมทแล้ว
เขามีเพจของเขาอะไรนะ อะไร อะไรไก่อะไรนะ
ไก่แดกดะ
อาจารย์ไก่ไก่อาจารย์ไก่แดงนะ
เอออาจารย์ไก่แดกดะ อันนี้ก็ผู้สาวห้าง
เจ้าห้าง
เราห้ามแยกไปเยอะ
หนึ่ง
แต่รอไปทางนี้เนี่ย เขารู้ที่อ่ะ